จากจังหวัดขอนแก่นไปเบิ่งอีกหนึ่งจังหวัดค่ะ ที่อุบลราชธานีค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีได้จัดงานเขมราฐไพร์เป็นงานไพร์ชุมชนแห่งเดียวในประเทศไทย เพราะความหลากหลายบ่แม่นแค่เรื่องของคนเมืองค่ะ สีสันเดือนไพร์นะคะ หรือว่าไพร์มันอยู่ที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี นางสาวธัญญารีสันตพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อุบลราชธานีเขต 6 พร้อมกับนายวรสิทธิ์กันตินันท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 1 นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี ได้นำชาวชุมชนของอำเภอเขมราฐค่ะ ทุกเพศทุกวัยบ่ว่าสิเป็นผู้ใหญ่เด็กนะคะ และก็เยาวชน ทั้งที่เป็น LGBTQ+ และก็คนในชุมชน ตั้งขบวนแห่ไพร์ชุมชนเขมราฐไพร์นะคะ โดยมีการโบกธงสีรุ้งสะบัดไปมา พร้อมกับขบวนแห่ผ้าสีรุ้งขนาดใหญ่ค่ะ เป็นผ้าผะเหวดวิถีไพร์ที่รวบรวมเอาผลงานศิลปะถ่ายทอดเรื่องเล่าวิถีความหลากหลาย เกี่ยวกับ LGBTQ+ ของกลุ่มยังพลายเด็กและเยาวชนจากทั่วทั้งประเทศ และก็มีขบวนแห่พลายกองยาว ฉลองสมรสเท่าเทียมนะคะย่างไปตามเส้นทาง ถนนคนเดินเขมราฐค่ะ แล้วก็ไปที่ซอยป่าขาบของ ซึ่งจัดเป็นพื้นที่แสดงออกถึงความเท่าเทียม และความหลากหลายทางเพศ แต่ยังคงบริบทของความเป็นชุมชน ในงานนะคะเพิ่นมีการจัดพิธีมอบใบเยินยอบุคคลทำงานเพื่อสังคม มีกิจกรรม cover dance ค่ะ มีการแสดง folk song การแสดงผลงานศิลปะนะคะจาก 120 ยังพลายด้วยกันค่ะ
ทั้งนี้ครับงานไพร์เขมราฐนะครับนับเป็นสถานที่ในต่างอำเภอหม่องเดียวในประเทศไทยที่สามารถจัดงานไพร์นะครับในเดือนแห่งความสุขได้เป็นปีที่ 3 ติดต่อกันนะครับ โดยสามารถดึงคนเข้าชุมชนเนี่ยนะครับดึงคนในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อพัฒนาพื้นที่ ให้พวกเขาเนี่ยได้อาศัยอยู่ในพื้นที่นะครับแล้วก็พัฒนาไปยังความเป็นสากลต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติได้มาเที่ยวนะครับ เพราะว่าถ้าพื้นที่ใดมีสีรุ้งหรือว่างานไพร์เกิดขึ้นหม่องนั้นก็สิเป็นความปลอดภัยของชุมชนของคนที่มีความหลากหลายทางเพศนะครับหรือว่าจะเป็น LGBTQIN+ นี่แหละนะครับเนาะอีกอย่างจะเป็นการแสดงพลังให้เห็นว่าไม่ใช่แค่จังหวัดหรือเมืองใหญ่เท่านั้นที่จัดได้นะจ๊ะ
ค่ะ
ต้องเป็นนี่แหละเมืองเล็กๆ อย่างเช่นเขมราฐนี่แหละก็สามารถจัดงานนี้ได้ไม่แพ้ที่ไหนกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเราทุกคนเสมอภาคเท่าเทียมกันนะครับนี่
อืม ค่ะ ค่ะ เขมราฐดินแดนแห่งความเกษมสุขค่ะ การลงไปจัดในชุมชนนะคะ
แมน
ซึ่งขอนแก่นนี่จัดในมหานครขอนแก่น หลายๆพื้นที่อาจจะจัดในเมืองนะคะ
ครับ
แต่ว่าที่เขมราฐก็ถือว่าเป็นชุมชน พอความเรื่องของความหลากหลายทางเพศนะคะ มีอยู่ทุกหม่องทุกบ่อนค่ะ
ครับ